การจับจ่ายซื้อของเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนในชุมชนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับตลาดสด และร้านขายของทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของกินในตอนเช้า ซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหาร หรือแม้กระทั่งซื้อสินค้าที่ใช้ภายในครัวเรือน ธุรกิจร้านโชห่วยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปและมีความเก่าแก่มากที่สุดในเมืองไทย แต่ในปัจจุบันใครจะไปเชื่อว่าธุรกิจขายของชำที่เคยเป็นที่นิยมอยู่นั้นอยู่ในภาวะวิกฤตเข้าไปทุกที สาเหตุก็คงเป็นที่ทราบกันดีว่าเกิดมาจากการโดนร้านสะดวกซื้อและร้านค้าที่มีรูปแบบดีพาร์ตเมนต์สโตร์ทั้งจากแบรนด์ไทยและต่างชาติเข้ามาตีตลาดจนแตกกระเจิง ซึ่งทางรอดของเหล่าเจ้าของร้านขายของชำสามารถงัดขึ้นมาใช้ในเวลานี้ได้ก็คือ การปรับตัวเริ่มธุรกิจอย่างมีแบบแผน อย่างการเข้าร่วมโครงการร้านติดดาว
ง่ายๆครับ
อืม
ครับ
แล้วเวลาแล้วบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศก็เรียบร้อยดี ปกติดี
รูปแบบร้านขายของร้านขายของชำแบบเก่ากับแบบใหม่คุณลุงว่าแบบไหนมันดีคะ
แบบรุ่นใหม่ดีกว่า
มันดีตรงแบบไหนคะ
ของก็มีเยอะกว่า แล้วก็เขาก็บริการดีกว่า
ภาพลักษณ์ของร้านขายของชำแบบเก่ากับแบบใหม่อะค่ะคุณลุงตั้งแต่เข้าร่วมโครงการคุณลุงมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่ามันสะดวกกว่าเยอะเมื่อก่อนนะ
ปีสองปีแล้วครับประมาณปีสองปีแล้ว
ถึงเดือนที่เพราะเหตุผลว่าร้านดาวนี่ที่อื่นไม่รู้นะบางทีมันอาจจะกระจายในในเมืองหลวง แล้วก็มันปริมณฑลมามามาจนกว่ามันชนบท บางทีมันอาจจะมาจากทางบ้านน้องนะอุทัยไปนู่นกรุงเทพมัน
ก็มันน่าสนใจดีอะครับ ทางบริษัทครับเป็นคนเสนอให้
เขาตระเวนหาร้านขายของชำทั่วไปเหรอคะหรือว่าเขาเจาะจง
เขาน่าจะดูจากยอดเป้าที่สะสม
อ๋อที่ได้ตัดสินใจนี่เหรอที่ได้ตัดสินใจนี่คือหนึ่งอ่าพวกสินค้าจะจะซื้อของเขาจะจะถูกกว่าในในราคาที่ส่งปกติอ่ะเหมือนสมมติว่าสบู่มาแพ็คหนึ่งห้าร้อยนึงนะแต่พอติดดาวปุ๊บเนี่ยเขาจะให้แค่เก้าห้าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
อืม
ครับแล้วทีนี้อ่าถ้าเราซื้อปกตินี่มันจะไม่มีแถม แต่พอมีร้านติดดาวปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเหมือนซื้อแปรงสีฟันสักสักโหลหนึ่งแถมชามหนึ่งใบอะไรเงี้ยครับ
ก็พอดีจะมี อ่าเซลล์มาจัดแบบช่วยตกแต่งร้านให้ครับร้านก็น่าจะดูดีกว่าเดิม
ดีไหมเหรอแค่ว่ามันไอ้ขายได้มันขายได้อยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่ามัน มันมันก็ได้อยู่นะ
ค่ะ
อ่ามันก็ได้อยู่
จะให้ดีก็ไม่
ก็คือมันปัญหาว่าเราร้านค้านี่เราจำเป็นจะต้องมีเหมือนกับ ของเนี่ยมันจะมีเหมือนกับทุกอย่างไงมันจะมี
มีเหมือนทุกอย่างแต่ว่า
อ่าใช่ใช่ก็คือแทนที่ว่าเขาเขาสมมติว่าสบู่เนี่ยมันมีห้ายี่ห้อใช่ไหม
ค่ะ
ของยูนิเวอร์เนี่ยเรามีห้ายี่ห้อแต่คนอื่นเขามีสี่ยี่ห้อและยี่ห้อตัวที่ขาดบางที เขามาหาเนี่ยมันมันมันสมมติว่ามีนกแก้วนกนกไอ้ขุนทองอะไรอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วคนอื่นนี่ปกติก็ใช้แต่นกแก้วแต่มีอีกคนหนึ่งมันใช้นกขุนทองปรากฏว่าไปหาที่อื่นน่ะมันไม่มีปรากฏว่าที่บ้านเราเนี่ยมันมีแสดงว่าคือคือตรงนั้นก็คือเป็นเหตุจูงใจถูกไหม
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็พวกของยูนิลิเวอร์ครับพวกเขา คือเขาจะจัดแบบสวยๆครับ
น้องนั้นผม
พอหลังเข้าร่วมโครงการสินค้าประเภทไหนบ้างคะที่เราขายดีที่สุด
สินค้าที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง พวกสบู่พวกยาสีฟันพวกแป้งพวก พวกที่ต้องใช้ทุกวันอ่ะ
อืม
พวกผ้าอนามัยพวก เอ่อแป้งพวกยาสีฟันแปรงสีฟัน
ก็คนก็เข้าร้านเยอะขึ้นนะครับเพราะร้านมันจัดสวยงามขึ้น
จากเดิมนี่เข้าประมาณ ร้อยละ
มันก็ มันก็เพิ่มมานิดนึง
ก็ก็เสมอนะคนที่ไม่มาเขาก็ไม่มานั่นแหละ ร้านอื่นไม่รู้นะแต่ถ้าร้านเราก็คือมีส่วนร่วมที่จะรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ อืม
ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็ว่ากันไปตาม ตามพื้นฐานนะนะ
การเกิดขึ้นของร้านติดดาวนั้นทำให้ร้านโชห่วยพยายามปรับตัวและปรับเปลี่ยนรูปแบบร้านเพื่อให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยการเข้าร่วมโครงการร้านติดดาวที่เป็นโครงการของบริษัทยูนิลีเวอร์ที่ช่วยยกระดับความเป็นอยู่ให้กับเจ้าของร้าน และทำให้ร้านโชห่วยกลับมาเป็นที่ต้องการของคนทุกกลุ่ม อีกทั้งยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตของผู้บริโภคกับร้านขายของชำที่มีมาตั้งแต่เดิมยังคงมีอยู่ในชุมชน แต่สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น คือการปรับตัวของร้านโชห่วยให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจของประเทศ และทำให้ร้านขายของชำบางร้านได้งัดกลยุทธ์การขายเพื่อแข่งขันกับธุรกิจค้าปลีกของไทยและต่างชาติที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในปัจจุบัน นโยบายบริษัทแม่ที่ต้องการทำธุรกิจอย่างยั่งยืน เมื่อคู่ค้าอยู่ได้ บริษัทก็อยู่ได้ ยอดขายเติบโตก็มีกำไรนำกลับมาลงทุนในชุมชน โดยไม่ได้ทำเพื่อแข่งขันกับโมเดิร์นเทรด เพราะเชื่อว่าทุกช่องทางสามารถเติบโตไปด้วยกันได้